สวัสดีค่ะทุกคน นะคะ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ดีก็ออกจากบ้านเช้าเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ก็มีหมอก จางๆนะคะ ตอนเช้านะคะ สดชื่นเลยทีเดียว วันนี้ดีก็คุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันต่อนะคะ พอดีเมื่อวานเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับพี่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาเขาก็รู้สึกว่าอยากดูแลสุขภาพด้วยที่ว่า เขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้มั่นใจในตัวเองมากว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดี เพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสามวันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเอ่อแข็งแรงนะคะ ไม่ได้มีปัญหา แต่เอ่ออย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือพี่เขาไม่เคยตรวจสุขภาพเลยเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาก็เลยก็คือแปดปีเลยนะคะ ทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยไม่รู้ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ค่ะ พี่เขาบอกพี่เขาไปตรวจสุขภาพมานะคะ ค่าเลือดออกมาแบบเอ่อ ค่าไตรกลีเซอไรด์สูง ค่าน้ำตาลในเลือดสูง สรุปก็คือหมอบอกว่าพี่เขาเป็นโรคเบาหวาน ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็เลยโทรมาถามนะคะ อย่างหนึ่งเลยค่ะ อยากจะแนะนำนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราเราควรจะตรวจสุขภาพนะคะ คือถ้าเกิดว่า ค่าเลือดที่เราตรวจออกมา มันอยู่ในขั้นระวัง หรือว่ามันมันเริ่มที่จะเออเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะแบบเราดูแลได้ง่ายในเบื้องต้น เรางดอาหาร ดูแลเรื่องอาหาร งดไอสิ่งที่เราไม่ควรจะทาน มันมันจะกลับมาได้ปกติได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีระยะอาหารระยะปกติ ระยะอ่า ที่ควรระวัง แล้วก็ระยะที่อันตรายก็คือเป็นโรคแล้ว สามระยะ ถ้าปกติโอเคค่ะ เราดูแลด้วยเรื่องอาหาร แบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูแลกลับมาเป็นปกติมันก็มีความเป็นไปได้สูง แต่ในกรณีของพี่เขาอ่ะมันเป็นอยู่ในช่วงอันตรายไปแล้วค่ะ มันหมายถึงต้องรักษาแล้ว มันก็เลยจะดูแบบเอ่อ ทั้งรักษาก็คืออันเนี้ยเขาก็ต้องทั้งกินยาแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารไปควบคู่กัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ายาก ก็เลยถ้าเกิดว่าเราได้ตรวจสุขสุขภาพเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ เราจะได้อยู่ในช่วงที่เอ่อมันไม่ต้องแก้ไขอะค่ะ เราแค่มาดูแลกันให้มันเป็นปกติ ทีนี้ ก็เป็นเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ที่อยากจะฝากไว้ก็คือการดูแลแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ลองตรวจกันดูนะคะ ใครที่ไม่เคยตรวจนะคะ เราจะได้รู้ค่าเลือดค่าอะไรพวกนี้มันก็คือส่งผลต่อการดูแลในระยะยาวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ